ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับลาวพัฒนามื้ออื่นวันที่ยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็เก็บข้อมูลไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อน คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แนวทางกะมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวหลุดเนาะค่ะบ่มีอีหยังที่จะจีร่างยั่งยืนยืนเที่ยงที่ลี่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งนั้นพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮางวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วของเรามีสูตรใดเข้าบ้างเนาะค่ะ ไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อันตอนนี้อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วพี่น้องเนาะค่ะ งวดที่แล้วเราสรุปบนล่างเราเข้าที่ชุดล่างเนาะค่ะ เราเข้าที่ชุดล่าง เข้า อ่าเจ็ดสองพี่น้องเข้าเจ็ดสองเนาะค่ะ เข้าเจ็ดสอง อ่าหลักสิบห้าหกเจ็ดหลักหน่วยศูนย์สองสามสี่แอดคือเอาหลักหน่วยหลายแท้งวดที่แล้วตัดสี่บ่ขาดพี่น้อง นะคะอาสมมติตัดขันแม่นมาเนาะค่ะดีบ่มา อ่าพยายามถ้าตัวใดแอดตัดบ่ขาดจริงๆแอดจังสิเอาลงจังสี่เนาะค่ะ เข้าที่เจ็ดสองแต่ถ้าเฮาประกบมากเข้าสามมือติดแล้วเนาะค่ะ เข้าสามมือติดมือแรกห้าสี่มือสองหกสี่ล่าสุดเจ็ดสองมือแรงอ่ะมืออื่นนี่ก็ขอให้เฮาประกบเข้าเนาะค่ะบน สิบหน่วยหลุดเบิดเลยเนาะค่ะสิบหน่วยหลุดหมดเลยแต่เฮาเด่นเฮาเด่นเก่าไว้ตัวเดียวเลยเนาะค่ะเฮาจับซ้ำนี่ที่บน ไปเข้าหลักหน่วยพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งอ่า เดี๋ยวนะค่ะพี่น้องขึ้นเตียงก่อน <laughs> อยู่เถียงหน้าลาง นะคะอยู่เถียงหน้าลาง ไปเบิ่งของผู้ใดเขาแน่เนาะค่ะ เลขติดบนล่างแอดวางไว้สี่ห้าหก เนาะค่ะสี่ห้าหกผลออกที่ เจ็ดสองแปดเก้า เนาะค่ะ เจ็ดสองแปดเก้าอ่าของแอดกับของ เอฟ ซี วิ่นกันเข่าเนาะค่ะ อ่าชุดเต็มบ่เต็มอ่าบ่ออกโอ้ยเนาะค่ะ ของเซียนสารคามวิ่งสองกับสี่ เข่าเป็นตัวกลับเจ็ดสองลางเนาะ เจ็ดสองแปดเก้าของผลออกนะคะ แต่เบื้องของน้องต้าห้ากับศูนย์ไม่มีเลยเนาะค่ะของน้องต้าไม่มีเลย ที่ห้ากับศูนย์ ไปเบิ่งมือนี้เนาะค่ะ เซียนสารคาม จับเด่นที่ศูนย์กับหนึ่งมือนี้พี่น้อง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สามตัวหางเดียวคือศูนย์ หนึ่ง เก้าพี่น้องถ้าจังสี่ตัดเลนที่ศูนย์เก่านำเด้อค่ะเพราะว่าสเต็ปการว่างขั้นตอนการว่างของแอด หรือว่าของเซียนสารคามต้นฉบับมันก็มาเป็นจากวิธีทำและสูตรของแอดนี่แหละของเซียนสารคามก็ได้เนาะค่ะ อ่าเฮาเอาไปให้ลูกไผ่เฮ็ดเนาะค่ะ อ่าเนื่องจากว่าเจ้าของมักทางนี้ อ่าลูกไผ่เขาก็มีแนวเฮ็ดหลายแนวเขาก็บ่มักทางนี้พี่น้องบางสิ่งบางอย่างมันดีที่สุดสำหรับเราสิ่งที่เรารักเราชอบ ใช่ว่าคนอื่นจะชอบ <laughs> คือเฮาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสัจธรรมความจริงของโลกมนุษย์พี่น้อง เฮาดีสำหรับเฮาอาจจะบ่ดีสำหรับผู้อื่นเฮามักผู้อื่นก็บ่มักเนาะค่ะเพราะฉะนั้นอ่ามันเฮ็ดให้เข้าใจสัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ว่า อ่าทุกสิ่งที่เฮาคิดพูดทำไม่ใช่ดีกับคนอื่นเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นนะคะอ่าลูกเต้าก็เขาก็มีแนวเฮ็ดหลายแนวพี่น้องนะคะมีธุรกรรมหลายแนวมีธุรกิจแบบว่าเล็กๆย่อยๆตามที่ว่า ลูกแอดจะสอนลูกเสมอเลยว่า ถ้าเฮามีหนทาง เฮาจะหาเงินประตูเดียว ส่วนเฮาหาเฮามีโอกาสแล้วเฮาเอาหลายๆทางได้มองละนิดละน้อยตื้มกันถ้ามีโอกาส เนาะค่ะถ้ามีโอกาสโอกาสของคนก็บ่มีหลายบ่มีดูพร้อม อย่างน้อยๆเราก็ต้องได้ลงมือทำก่อนสู้ก่อน สู้แล้วผลมันสิออกมาจังใดเฮาจังเอามาประเมินว่าอีหยังจะไปจังใดมาจังใด อย่าประมาทกับเศรษฐกิจกับโลกใบนี้มากนัก บ่แม่นสอนให้ลูก คิดลบกับโลกเด้ค่ะกับมนุษย์กับสังคมเด้ค่ะ แต่อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต เฮาได้หน่อยเฮาต้องเอาอยู่ภูมิป่าบักเล็บแมวสมัยเก่าเพิ่นว่า อยู่ป่าแย้ว ก็ให้มุดไปเอาได้เบี้ยได้สลึงพึงบรรจบให้ครบบาทเพิ่นว่า เนาะค่ะ ขาดสลึงอยู่สลึงหนึ่งก็บ่พอบาทเพราะฉะนั้นอย่าขี้คร้านไปเก็บ ได้หน่อยก็ให้ได้เก็บหน่อยใส่หน่อย ใส่ให้มีกำไรมีเงินสิบบาทเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้เฮาจั่งสิบ่ขาดทุนเฮาจั่งจะบ่เสียดุล กับชีวิตของมื้อนี้ เงินสิบบาทนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิใช้ฮอดมื้ออื่นอันนี้เป็นข้อตัวอย่างซื่อๆมันบ่มีผู้ใดใช้เงินสิบบาทได้สองมื้อดอกค่ะแต่มันเป็นข้อตัวอย่างข้อเปรียบเทียบซื่อๆเนาะค่ะ มีร้อยหนึ่งนี่เฮ็ดจั่งใดเงินร้อยเฮาจั่งสิเหลือฮอดมื้ออื่น มันก็ยากอีกกับเศรษฐกิจทุกมื้อนี้พี่น้องนะคะ ก็เป็นเป็นข้อคิดหนึ่งที่เฮาเอาไปใช้แล้วมันเป็นประโยชน์อีหลีพี่น้อง นะคะ เป็นประโยชน์ เฮาสิได้ว่าอ่ามื้อนี้เฮาใช้เท่านี้เท่านี้ถ้าจดไปนำยังดีพี่น้อง มีรายรับรายจ่ายมื้อรุ่นมื้อหน้านี่เฮาสิเขียมขึ้นเขียมขึ้นเขียมขึ้นจนใช้น้อยที่สุด บ่แม่นสอนให้ขี้ถี่จนบ่ขาดการวิตามินเข้าร่างกายเด้ค่ะ คนเฮาให้มันพอเพียงพอดี เนาะค่ะ เสด็จพ่อรอบลอกเก่าเพิ่นตัดไว้ถูกหมดเลยค่ะถูกเบิดเลย เพราะฉะนั้นเฮาย่างนำก้นเพิ่นนี่โอ้ยมีแต่ประโยชน์ล้วนๆเนาะค่ะพี่น้องดีคักดีแน่เนาะค่ะเทวดาเดินดินสำหรับแอดเลยเนาะค่ะ ยกย่อไว้พี่น้อง ที่มันดีหลายเอาค่ะเข้าสู่แนวทางเฮาเว้าเลยไปทั่วทีปเนาะค่ะบ่ทั่วหรอกค่ะพี่น้องเป็นประมุขของชาติเฮานะคะ ยกไว้ทั้งหัวทั้งเก่าเลยค่ะ ผู้ใดกราบไหว้ศรัทธาเพิ่นเพิ่นเป็นคนดีอีหลีพี่น้อง นะคะเจริญเอาโลดเนาะค่ะ ค่ะไปสู่ของน้องต้า นะคะ น้องต้าพารวยวางห้ากับหกวันนี้ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ หกแปด หกหนึ่ง หกศูนย์ สามตัวหางเดียวหางหกสองเนาะค่ะ ของแอดมือนีว่างหกเจ็ดแปด เอฟ ซี ส่งให้หนึ่งสองสี่วิ่งลูดเก้ากับสามมาชนกัน แต่แอดว่าเก้ากับสามจะไม่เห็นอยู่มือนี้เนาะค่ะ สำหรับแอดว่าเก้ากับสามนี่เห็นคักๆขันสูตรบ่หลุดมือนี้ อ่าบ่มาสองตัวกับมาตัวหนึ่งละสิแม่นบ่แต่ว่าอย่าลืมว่าเป็นลาวพัฒนาเด้อพี่น้องอีหยังก็เกิดขึ้นได้เสมอเนาะค่ะ อย่าลืม เอาพี่น้องแคปเอา อีหยังก็เกิดขึ้นได้กับลาวพี่น้องพัฒนา อ่า ออกหาลังเทียจนนั่งหัวหาลังเทียได้นั่งไห้พี่น้องเอา ค่ะแคปเอา อ่า เอาแคปเอาค่ะ อันนี้คือชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะ แล้วก็เฮาจะมีชุด สรุปบนล่างก็ขอให้เขาเด้องวดนี้จะเขาให้เฮาบ่พี่น้อง เนาะค่ะ ชุดสรุป ชุดบนก่อนเนาะค่ะ ชุดบน หลักสิบปักไว้ที่เก้าสองหก หลักหน่วยห้าสองเจ็ดหลักหน่วยบนเราฟันไว้ที่เลขห้าเม็ดเดียวแต่เลขอื่นกับมามีสิทธิ์มาได้เด้อพี่น้อง อันนี้เขาเว้าตามสูตรซื่อๆเนาะค่ะ อ่าเจ็ดก็เด่นอยู่ค่ะพี่น้องเด่นเบิดนั่นล่ะแต่ว่าแอดเป็นคน ถ้าสมมติว่าแอดซื้อเองได้นะแอดซื้อเลขคู่เดียวเนาะค่ะ ซื้อเลขคู่เดียวเท่านั้น แอดก็เลยเว้าใส่ใจเจ้าของซื่อๆดอกพี่น้องเอาแคปเอา ชุดสรุปบนเนาะค่ะชุดสรุปบน ชุดสรุปบนลาวพัฒนาเอา พี่น้องมักตัวใดก็จับเอา บ่มักกะบ่จัดคัดกะผ่านเนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดล่างแอดจับเบิดทุกตัวไว้ถ่า แอดวงเอาเฉพาะตัวที่แอดมักเนาะค่ะ อ่าตัวบ่มักแล้วมันมาดีตัวมักของแอดบ่ค่อยมาดอกพี่น้อง สิบบนหนึ่งห้าสามหน่วยเอ้ยสิบล่างโอ้ยไม่ต้องรีบค่ะหนึ่งห้าสาม หน่วยล่างเจ็ดสองเก้า หลักร้อยมือนี่แอดว่า แอดมักเจ็ดเนาะ ฟันเจ็ดไว้เม็ดเดียวเนาะค่ะที่หลักร้อย เอาพี่น้องแคบเอาเนาะค่ะเดี๋ยว เวลาสิเลื่อยไปหลาย จับไว้ยังซี่ซื่อๆดอกพี่น้องอย่าเอาเบิดเด้อค่ะถ้าดวงมีพี่น้องซื้อคู่เดียวถือโลดเนาะค่ะ อ่าลักหาอะเลขหาเด่นลาง บ่แม่นเด่นลางเด่นหลักหน่วยมากสิมาหลักสิบบ่หรือสิไปหลักร้อยเนาะค่ะ เป็นไปได้สุแนวกับลาวพัฒนาพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก่อน คลิปหน้าจะมีเด่นตัวเดียว แล้วก็เด่นสองตัวจริงๆแล้วมันเป็นสูตร อ่าล่างแต่มันมักขันกลางกลางช่วงกลางกลางสองสามงวดไปบน แอดก็เลยเห็นมันเข่าแอดก็เลยขัดออกมาอีกพักหลังนี่มันเดินล่างอีกแล้วนะคะแอดบ่รู้ว่าจะตีหัวขอว่าบนล่างหรือว่าจะล่างอย่างเดียวดี อ่าเด่นตัวเดียวก็มีสองตัวก็มีชนกันพร้อมถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปหน้าสิเดินต่อบ่เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นสายแอดเด้อค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ